พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งในอนุกรมเลขคณิตข้อที่สองนะคะ แบบฝึกหัดน่ารักน่ารักน่ารักค่ะ ไม่ยากเลยคือนักเรียนทบทวนเองได้ อ่ะ เขาบอกว่าจงหาผลบวก n พจน์แรก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตต่อไปนี้ค่ะ n พจน์แรกแต่ละข้อก็อ้าวให้ n เท่ากันเลย อ่ะ แต่ทีนี้พอมาข้อ สองจุดหนึ่ง ข้อ สองจุดหนึ่ง นักเรียนพบว่าจากโจทย์ เอ หนึ่ง คือเป็นเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ห้า ค่ะ d เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เกิดจากพจน์ที่สองลบด้วยพจน์ที่หนึ่ง อ่า d เท่ากับสอง หรือจะทบทวนว่าพจน์ที่สามลบด้วยพจน์ที่สองก็เท่ากัน n เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ห้าสิบ อันนี้คือโจทย์ให้มาค่ะ ต่อมาค่ะ เราเอามาคิดได้เลยค่ะ หาผลบวกแบบนี้ อือฮึ สูตรของเรา สูตรของเราคืออะไรนะคะ จากค่ะ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง อืม ตัวเล็กไปปะคะ ไม่เล็กเนาะ สอง เอ หนึ่ง ค่ะ บวกด้วยในวงเล็บ n ลบ หนึ่ง d เราจะได้ว่าผลบวกกี่พจน์แรกนะคะ ห้าสิบ พจน์แรกค่ะ ห้าสิบ พจน์แรกครูเก๋เขียนนะ อ่ะ อ่ะ ห้าสิบ ส่วนสอง สอง เอ หนึ่ง ทำใหญ่ไว้ก่อน สอง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง คือ ห้า ค่ะ บวกด้วย ห้าสิบ n ก็คือ ห้าสิบ ลบ หนึ่ง d เมื่อกี้เราหาได้แล้ว สอง ตัดเลยไหม ยี่สิบห้า ค่ะ ห้า สอง เท่าไหร่ สิบ บวกกับ สี่สิบเก้า สี่ เอ้ย ห้าสิบ ลบหนึ่ง เป็น สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า คูณสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เก้าสิบแปด บวกกันเป็น หนึ่งร้อยแปด อ่า ผลบวก ห้าสิบ พจน์แรกจะเกิดจาก ยี่สิบห้า คูณกับ หนึ่งร้อยแปด ก็เป็นเท่ากับเท่าไหร่นะคะ สองพันเจ็ดร้อย คือจริงๆแล้วเรามาแค่ใส่ให้ดูว่านักเรียนใส่สูตรถูกไหม ส่วนเรื่องการคิดคำนวณอ่ะ มั่นใจว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วค่ะ อ่ะ พอมา สองจุดสอง ค่ะ จากโจทย์พบว่า เอ หนึ่ง คือ หนึ่งส่วนสอง D ก็คือเอา หนึ่ง ลบกับ หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมคะ หรือเอา สามส่วนสอง ลบ หนึ่ง โอเคค่ะ เขียนในสิ่งที่เรารู้นะคะ เอ หนึ่ง คือ หนึ่งส่วนสอง D ค่ะ เกิดจาก หนึ่ง ลบ หนึ่งส่วนสอง ก็คือ สองส่วนสอง ลบ หนึ่งส่วนสอง แสดงว่า D ก็คือเป็นเท่าไหร่นะคะ หนึ่งส่วนสอง ค่ะ n เหมือนเดิมเลย n เป็น ห้าสิบ ห้าสิบ พจน์แรกค่ะ โอเค ต่อไปจ้ะ สูตรยังสูตรเดิม แต่ว่าเขียนบ่อยๆ เขียนบ่อยๆ จะได้จำได้ว่า n ส่วนสอง ในวงเล็บนะคะ สอง เอ หนึ่ง บวกด้วยในวงเล็บค่ะ n ลบ หนึ่ง d โอเคแทนค่าค่ะ ผลบวก ห้าสิบ พจน์แรกใช่ไหมคะ เท่ากับ ห้าสิบ ส่วนสอง สอง เอ หนึ่ง อือฮึ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ตัดกันได้เลยอ่ะ n คืออะไร ห้าสิบ ห้าสิบ ลบ หนึ่ง d คือใครอ่ะ เอา d ก็หนึ่งส่วนสองอีก โอเค ถ้ามั่นใจว่าบรรทัดนี้เราแทนถูกนะ สบาย แต่ทีนี้เมื่อกี้เราว่าเราจะตัดใช่ป่ะ แต่เมื่อกี้เราเห็นว่า สี่สิบเก้า กับ สอง มันตัดกันไม่ได้ อาจจะเก็บไว้ อาจจะเก็บไว้ ตัดแค่ตัวหน้าค่ะ ยี่สิบห้า ส่วนอันนี้เราก็จะได้เป็น สอง ส่วนสอง บวกกับเท่าไหร่นะคะ สี่สิบเก้า ส่วนสอง สี่สิบเก้า ส่วนสอง ก็เป็น ห้าสิบเอ็ด ส่วนสอง เด็กๆก็จะได้ว่า ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้ค่ะ คูณกับ ยี่สิบห้า แล้วส่วนสองได้เลย เพราะฉะนั้น อ่ะ ที่ไม่พอ ผลบวก ห้าสิบ พจน์แรก เมื่อกี้เราบอกว่า ห้าสิบเอ็ด คูณกับ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนสอง ได้เลยค่ะ ที่ไม่พอ เราเว้นไว้อย่างละนิด น่ารักน่ารัก โอเคค่ะ คลิปสั้นๆ เฉลยแค่ สอง ข้อเอง คลิปหน้าเราจะไปดูข้อ สาม กัน ข้อ สาม ก็จะเป็นการใช้อีกสูตรหนึ่งนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ